ฮือฮา แม่ค้ารีวิวสินค้ามิติใหม่ ลูกค้ามองแทบไม่ทัน แต่เห็นรายได้แล้วตกใจ ฮือฮา แม่ค้ารีวิวสินค้ามิติใหม่ ลูกค้ามองแทบไม่ทัน แต่เห็นรายได้แล้วตกใจ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้อึ้งหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า โลกออนไลน์ของจีนได้มีการแชร์คลิปสุดแปลก เผยให้เห็นแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งที่ออกมารีวิวสินค้าแนวใหม่ นำสินค้าออกมาโชว์แบบรวดเร็ว จนลูกค้ามองแทบไม่ทัน แต่เห็นรายได้แล้วถึงกับต้องตกใจกันเลยทีเดียว โดยจากคลิปจะเห็นว่าแม่ค้าออนไลน์คนนี้ได้คว้ากล่องสินค้ามาไว้ตรงหน้า ก่อนจะเปิดกล่องและหยิบของขึ้นมาโชว์ หลังจากนั้นก็บอกราคาก่อนจะวางของและปัดกล่องไปด้านข้าง พร้อมหยิบกล่องใหม่มาเปิด โชว์ของและบอกราคาวนไป ซึ่งลีลาของเธอมีความคล่องแคล่วว่องไวแบบสุดๆ ชนิดที่ลูกค้ามองกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว ทั้งนี้แม้ว่าการขายของเธอจะรวดเร็ว และเน้นขายถูกเป็นหลัก สินค้ามาไวไปไวชนิดที่คนซื้อแทบไม่มีเวลาคิดตัดสินใจ แต่พบว่ายอดขายนั้นไม่ใช่เล่นๆ โดยพบว่าเธอสามารถทำยอดขายได้ถึง หกสิบ ล้านหยวน หรือราว สามร้อยสอง ล้านบาท ในเวลาเพียง สี่ วัน กับอีก เก้า ชั่วโมง